อัลกุรอานไม่ได้เป็นเพียงเอกลักษณ์ในวิธีการนำเสนอเนื้อหาแต่ยังเป็นปาฏิหาริย์ที่มนุษย์ไม่สามารถเลียนแบบได้ อัลลอฮ์ได้ท้าทายชาวอาหรับและมนุษยชาติในสามขั้นตอน หนึ่ง ท้าให้มนุษย์เลียนแบบอัลกุรอานทั้งเล่ม พระเจ้าได้ท้าทายมวลมนุษย์และญินให้สร้างหนังสือที่เทียบเท่ากับอัลกุรอานพระองค์ได้ตรัสว่า หากมนุษย์และญินทั้งหมดร่วมมือกันพวกเขาก็ไม่สามารถทำได้ บทที่ สิบเจ็ด โองการที่ แปดสิบแปด สอง ท้าให้มนุษย์เลียนแบบสิบบท พระเจ้าขอให้ผู้ปฏิเสธเลียนแบบเพียงสิบบทโดยพระเจ้าตรัสว่า จงนำสิบบทที่ถูกแต่งขึ้นมาและจงเรียกคนอื่นมาช่วยเหลือ บทที่ สิบเอ็ด โองการ สิบสาม สาม ท้าให้มนุษย์เลียนแบบเพียงหนึ่งบท สุดท้ายขอให้สร้างบทเดียวที่เทียบได้เช่นบทอัลเกาษัรซึ่งมีเพียงสามโองการพระองค์ได้ตรัสว่า จงนำบทหนึ่งที่คล้ายคลึงกันมาหากพวกเจ้าเป็นผู้พูดจริง บทที่สองโองการ ยี่สิบสาม แม้ชาวอาหรับในยุคที่เก่งด้านวรรณกรรม จะพยายามแต่ก็ไม่มีใครทำสำเร็จความพยายามหยุดอิสลาม โดยการเลียนแบบอัลกุรอานนั้นล้มเหลว ทั้งด้านจังหวะและสัมผัสของคำพูดในอัลกุรอานยังคงไร้เทียมทานยืนยันว่ามันคือปาฏิหาริย์เหนือมนุษย์อย่างแท้จริง